Five.
ฝนตก
Dog. Dog.
คือตกทุกวัน
Dog. Dog. Dog.
นี่คือ อันนี้พ่อสามีซื้อมาฝาก เป็นสิ่งเดียวที่ฉันชอบ นอกจากจะอาหารฝรั่งอย่างอื่น อันนี้คือชอบที่สุด อร่อย คือชิ้นหนึ่งอะ คือวันนั้นไปซื้อสี่ชิ้นเนาะ ห้าชิ้น ประมาณ 3,000 3,000 บาท ประมาณ 100 เหรียญ ตกว่าชิ้นละประมาณ 50-60 เหรียญอะ มันไม่ใช่เป็นแบบว่า เป็นเหมือนแมคโดนัลด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะถูกลงหน่อย
McDonald have a from me.
เอาไหมลูก อันนี้มันเป็นบิสกิต
No, I'm good.
อร่อยมาก
It's not good, everyone. It's the boo boo there, the cube.
มาอยู่นี่เนาะ ก็คือเบอร์เกอร์ เป็นสิ่งที่ฉันทานได้ กับสเต็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Six.
อย่างอื่นขอบาย
Horse, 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 horse. Okay.
อร่อยนะ เอาจริงๆ อร่อย <laughs> เป็นอาหารฝรั่งที่ฉันบอกว่าอร่อย อันแรกก็คืออันนี้ ทานข้าวนอกบ้านเนาะ ถ้าไปตามร้านอาหารอย่างเงี้ย ถ้าไปสองคน อย่างเรากับสามีเนี่ย ก็ตกประมาณ 3,000
Are these dogs are cute?
อือฮึ
Wait, that's Bodie?
ก็แบบโบดี้
Huh?
เหมือนโบดี้เลย
Yeah, wait, the Bodie dog. Bodie dog. Bodie, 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 Bodie.
เหมือนไป
Bodie,
ทานอาหารเม็กซิกันเนาะ ใกล้บ้านอะ ถ้ารวมมาการิต้า รวมอาหารอะ อาหารสามอย่าง สองอย่าง สามีดื่มมาการิต้าสาม เราหนึ่ง ก็เกือบ 3,000 อะ แล้วต้องมีทิปด้วยนะ
On the 80s.
มันเป็นวัฒนธรรมของเขานะว่า
Mom, it was the 70s. It was the 80s. A long time ago.
ว่าต้องให้ทิปที่นี่ห้าม ก็คือต้องให้
Mommy, are these cute cats? Are these cute cats?
Yeah.
Get out. Eight vegetables.
เขาจะถามเลยว่า ให้ทิปกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย หรือเราจะเขียนลงในบิลแยกก็ได้ ว่า ราคาเท่านี้ ให้ทิปเท่านี้ อย่างเงี้ย เขาก็ คือมันต้องให้นะ ที่นี่ต้องให้ เหมือนมันเป็นธรรมเนียมเขาอะ
Let's go. 9. They're cute.
วันนั้นไปกินที่เม็กซิกันนี่แหละ
Go to the Mexican.
นางให้ประมาณ 5 เหรียญมั้ง
Mom, can we go to the Mexican place?
เอ้ย 10 เหรียญ นางให้ประมาณ 10 เหรียญ
Mom. Mommy. Mom.
ค่ะ
Can we go to the Mexican place?
ยูไม่กินอยู่แล้ว ยูจะไปทำไม
Well, I want to go and play there. Let that guy ride the electric scooter again. This is 90, it's the
ความยากอย่างหนึ่งคือการอยู่ที่นี่คือ
9. This is the 90 kill must.
การจะไปไหน จะไปทำเล็บทำผม ไปธนาคาร ต้องจอง ต้องมี reservation ก่อนเนาะ
10 fruit.
นอกจากไปเบิกเงิน อะไรเงี้ย
How much do too dirty?
แต่ถ้ามีธุระที่แบบ คือทุกอย่างอะ ต้อง คือฝากเงินก็เข้าไปฝากได้เลยเนาะ เขาจะมีฝากแบบที่ตู้เหมือนบ้านเรา หรือฝากที่พนักงานก็ได้
Ow.
ไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปเลยแล้วเขาจะทำให้นะ ทำให้แต่ว่าบางทีมันไม่ใช่มี บางทีเราเข้าไปเงี้ย อีก 5 นาที คนที่เขาจองไว้จะมาเงี้ย
Ooh, I want a teddy bear.
อือฮึ เพราะฉะนั้นเราต้องจอง
11.
ทำอะไรก็ต้องจอง
Bear.
บ้านเรา walk in ได้เนาะก็คือจะไปตอนไหนก็ได้เราไม่ต้องคิดมาก แต่ที่นี่ไม่มี walk in การจะนั่งโต๊ะเหมือนกัน ต้องยืนรอพนักงานนะ ไม่ใช่แบบบ้านเรามองหาที่นั่งเลยเนี่ย เรายืนรอจนกว่าพนักงานจะมา เราถึงจะบอกว่าเขาจะบอกเออนั่งนี่ได้ไหมเขาจะบอกนั่งเลย ไม่ใช่ว่าแบบจะไปนั่งมั่วซั่วเหมือนบ้านเราเห็นโต๊ะว่างอยากนั่งเนี่ยไม่ได้
Fish.
ครับ
Mommy hates fish.
ไม่อะ
Do you hate dinosaurs?
ไม่ครับ
How about T-Rex? How about sharks?
คือมันเป็นมารยาทนะ ต้องยืนรอ ทุกคนทำเหมือนกัน <coughs> ให้พนักงานมาก่อน แล้วพนักงานบอกว่าเออนั่งตรงนี้ตรงนี้ได้อะ
Do I have to do to 30?
เพราะว่า มัน
Can I just skip this? Oh no. I must do to 20.
อือฮึหาโต๊ะนั่งเองเลยเนี่ย
<sighs>
ไม่มี เขาจะยืนรอบอกก่อนว่า รอให้พนักงานมาหาอย่างที่บอก มันเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง
Mom, is it cute ducks?
อือฮึ
So cute little guy.
แต่กินเยอะก็เลี่ยนนะเอาจริงแต่อร่อยฉันชอบ